ชัน logarithm ที่ครูสอนทบทวนลูกไปแล้ว คือลูกไม่เคยเรียน logarithm มาก่อนเลย แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วครูก็สอนให้เป็นการเบื้องต้น ลูกสามารถกฤษดา ลูกสามารถที่จะหา logarithm ได้จากเครื่องคิดเลขแล้ว แต่พอเรามา diff logarithm เนี่ย ไอตัว x ของเราก้อนนี้ค่ะ มันจะเป็นตัว u เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ มันจะมีสูตรของมันสองสูตร สูตรแรกค่ะ สูตรแรกนี่ครูจะให้ลูกดูตามนี้ก่อน สูตรจริงๆแล้วสูตรของมันคือตัวนี้ ครูบอกลูกไม่ได้ว่า เวลาโจทย์มันออกมาเนี่ย มันจะใช้สูตรนี้หรืออีกสูตรหนึ่งแต่สูตรนี้ครูไม่ชอบ ครูจะแปลงกฤษดา ดูในกระดานค่ะ ครูจะแปลงสูตรนี้ถ้านักเรียนจำได้ในเรื่องของอะไรคะ ในเรื่องของเราจะแปลงตัวนี้ค่ะ เราจะแปลงตัวนี้ในเรื่องของสมบัติของ logarithm โดย log m ฐาน a เอาใหม่ เอาใหม่ เขียนไม่สวย log m ฐาน a จะมีค่าเท่ากับ log m ฐาน b หารด้วย log a ฐาน b แต่ b เวลาเราเขียน b เราจะนิยมเปลี่ยนฐานไปเป็นฐานอะไรครับ ข้างหลังโสภิกุล เราจะนิยมเปลี่ยนฐานไปเป็นฐาน 10 กับฐานอะไรคะ เรานิยมเปลี่ยนไปฐานกัมปนาตเอาโทรศัพท์มาให้ครู เรานิยมเปลี่ยนไปฐาน 10 กับฐานอะไรครับ เอามาค่ะ ค่อยมาเอาพรุ่งนี้ เอามาครับ
ใจเย็นๆ ธุระอยู่
ค่อยมาเอาคืนพรุ่งนี้นะลูก พูดไม่รู้เรื่องนะครับ ดูนะ ดูนะ เราก็เปลี่ยนฐาน ตัวนี้ที่เราเปลี่ยนฐานอ่ะ มันจะดีตรงไหน มันจะดีตรงที่ว่า ตัวนี้ครับ ลูกจะเห็นว่าพอ log ตัวนี้เป็น u พอ log ตัวนี้เป็น u จริง ๆ แล้วตัว u ของเราเนี่ย ในเรื่องของ logarithm มันเป็น x แต่พอเรามา diff ตัวนี้เป็น u หมายความว่ามันจะเป็นอีลุงตุงนาง u ตรงนี้อาจจะเป็นพีชคณิต อาจจะเป็น exponential หรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ มันคือ 1 ส่วน u ตัวนี้ค่ะ แต่เราจะเปลี่ยนตัวนี้ค่ะ ให้อยู่ในรูปฐาน e มันก็ถูกคูณอยู่กับ log e ฐาน e แล้วก็หารด้วย log a ฐาน e นี่คือก้อนนี้ที่เราเปลี่ยน สังเกตก่อนคะทันไหมคะ
นะครับ
สังเกตก่อนนะครับ ทันไหม ทันไหมณัฐวุฒิดูในกระดาน ต่อไปไอตัวที่เรา diff จริงๆมันคือ du by dx ไอตัวที่เรา diff จริงๆลูกจะเห็นว่ามันตัว diff จริงๆคือตัว u แค่นั้นแหละครับอังกฤษยังเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ไหม ต่อไปครับ log e ฐาน e log e ฐาน e ในสมบัติของ logarithm มันคือ log a ฐาน a ซึ่งมันมีค่าเท่ากับอะไร 1 แล้วก็ log a ฐาน e เราจะเขียนเป็น ln a เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้สูตรตัวใหม่ขึ้นมาเป็น 1 ส่วน u คูณอยู่กับ ln a ค่ะ แล้วก็ du by dx เมื่อลูก diff u ตัวนี้ลูกเอาไปแทนที่เลข 1 ก็คือเสร็จแล้ว มันจะง่ายขึ้นนะครับ มันจะให้ง่ายขึ้นนี่คือครูเขียนให้แล้ว ต่อไปลูกดูโจทย์ ในโจทย์แต่ละข้อลูกแค่หา u ให้เจอ u ของมันคืออะไรครับ กฤตนัน โจทย์ข้อนี้ u คืออะไรครับ นี่ก็คนหนึ่งครับ ติดโทรศัพท์อย่างหนัก ครับ ตอนนี้นะครับพ่อครูว่าเอาครับ 3x บวกอะไรครับ บวก 2 ตัวนี้ก็คือตัว u ตัวนี้คือตัว u ตัว a ของมันคืออะไรกฤษดา ตัว a คือ 3 นักเรียนเราใช้สูตรนี้ เราใช้สูตรนี้ ครูจะให้ลูกใช้สูตรนี้แล้วแปลงสูตรก่อนข้อแรกนะครับ มันก็จะเป็น dy by dx เท่ากับ d log อะไรครับ log 3 3x บวก 2 ฐานอะไรครับ ฐาน 3 by dx ลูกเขียนตามนี้เลย 1 ส่วน u ไอ u ก้อนนี้ลูกลอกมาเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยมันง่ายมาก มันคืออะไรครับ 3x บวก 2 แต่มันตามด้วยอะไรครับ log e ฐานอะไรครับ ฐาน 3 แล้วก็ diff 3x บวก 2 by dx เพราะว่าเรา diff u ไงคะ แล้ว u ของเราคือ 3x บวก 2 ณัฐวพานุวัฒน์ diff 3x ได้เท่าไหร่ลูก diff 3x บวก 2 ได้เท่าไหร่พานุวัฒน์ ได้ 3 diff 3x บวก 2 ตรงนี้ได้ 3 ลูกแค่เอา 3 เนี่ยมาเขียนข้างบนนี้ แล้วก็มันจะได้เป็น 3x บวก 2 แต่ตรงนี้ค่ะ ลูกสามารถเขียนเป็น log e ฐาน e หารด้วย log อะไรคะ log 3 ฐาน e ได้ ซึ่ง log e ฐาน e มีค่าเท่ากับอะไร 1 แล้วก็ log 3 ฐาน e เราจะเขียนมันว่า 3x บวก 2 ตามด้วย ln อะไรคะ 3 นี่คือคำตอบ ไม่ได้มีอะไรเลย logarithm เมื่อวานสอนอีกห้องเขาแย่กว่าเธอนะ เขา happy มาก เขาบอกโอเค ห้องนี้ภาพรวมยังได้กว่าอีก ต่อไปนะครับ อ่ะ เราจะใช้สูตรนี้ละ เราจะใช้สูตรนี้แล้วกัมปนาตเมื่อ u คืออะไรครับ เมื่อ u คืออะไรลูก กัมปนาทไหนคนไหน ตอบดังๆกัมปนาทไหน เอาพูดดังๆ
x กำลังสอง
แค่นั้นเหรอ
บวกสอง บวกสอง x
เอาให้ครบเลยครับ u คืออะไรลูก
x กำลังสองบวกสอง x ลบห้า
โอเค ก้อนนี้ก็คือตัว u นะ ก้อนนี้ก็คือตัว u นะ ต่อไปตัว a คืออะไรนัด logarithm ที่เขาไม่ใส่ฐาน ฐานของมันคืออะไรครับนัด ผิด 10 ค่ะ logarithm จะมี 3 ส่วนครูรู้ว่าลูกลืมแล้ว logarithm จะมี3ส่วนเป็น log x ฐาน a ใดๆ ตัวที่ 2 เป็น log x ฐาน 10 เวลาเขียนเราจะนิยมไม่ใส่ฐานจำได้ไหมคะ ที่ครูให้กดจากเครื่องคิดเลขมันคือฐานอะไร ฐาน 10 ที่มันห้อยอยู่อ่ะ ที่กดจากเครื่องคิดเลข แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น log x ฐานอะไรครับ ฐาน e เราเขียนแค่ ln x ในเครื่องคิดเลขของเรามี log ฐาน 10 กับ ln log ฐาน e นึกออกแล้วนะคะ นึกออกแล้ว โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไปเราก็ diff เลย พอเรา diff ตัวนี้ครับ ฐานของมันคือเลขอะไรครับ 10 ธนวัฒน์สมพร ธนวัฒน์สมพร บอกให้ครูเขียนสิลูก 1 ส่วนอะไรครับ 1 ส่วนอะไรครับ ธนวัฒน์อะไรนะ x กำลัง2บวก 2x ลบ5ใส่วงเล็บให้เรียบร้อย แล้วก็ถูกคูณด้วยอะไรครับนักครินทร์ถูกคูณด้วยลอนอะไรครับ นักครินทร์คนไหน ถูกคูณด้วยอะไรครับ นักครินทร์มานั่งข้างหน้ากับสลันเร็ว ลุกขึ้น นักครินทร์ถูกคูณด้วยลอน a a คืออะไรนักครินทร์ a คืออะไรลูก 10 ถูกคูณด้วยลอน 10 แล้วก็เรา diff อะไร diff x กำลัง2บวก 2x ลบ5 by dx ตัวนี้ diff ก้อนนี้ได้อะไรครับณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิครับ ครูจะกาทิ้งนะครับ เมื่อก่อนเธอตั้งใจเรียนกว่านี้นะลูก แต่ตอนนี้เธอไม่ตั้งใจเรียนเลย ต่อไปครับณัสลุน diff ก้อนนี้ได้เท่าไหร่ลูก ณัสลุน ผิดครับ พัชรพลจงไกลจาก อะ ได้เท่าไหร่ครับ ไหนพัชรพลจงไกลจาก ได้เท่าไหร่ครับ ชูมือขึ้นพัชรพล ได้เท่าไหร่ลูก 4x ผิดค่ะ พัชรพลชื่นมโน ได้เท่าไหร่ลูก ได้ 2x เฉยๆเหรอ ต้องบวก 2 ด้วย diff ก้อนนี้ได้ 2x แล้วก็ diff ก้อนนี้ได้บวก 2 แล้วก็ถูกหารด้วย x กำลัง 2 บวก 2x ลบ 5 แล้วก็ตามด้วย ln อะไรคะ ln 10 เนี่ยเสร็จแล้ว เนี่ยเสร็จแล้ว ต่อไปครับ ถ้าโจทย์มันมาในลักษณะเช่นนี้ นี่คือเริ่มยากไปแล้วนะ ถ้าโจทย์มันมาในลักษณะเช่นนี้ก่อนจะ diff ครับ เราต้องใช้สมบัติของ logarithm เอาตัว p มาคูณข้างหน้าก่อน ตัว p ของลูกคือเลขอะไร เลข 5 มาคูณข้างหน้า ช้าๆนะ ดูนะ ต่อไปพอเอาตัว p มาคูณข้างหน้าแล้ว ตามด้วย log m ฐาน a ตัวนี้ค่ะ ตามด้วยก้อนนี้เลยครูเขียนให้เรียบร้อยแล้ว ถึงก้อนนี้เราถึงจะมา diff เรา diff ก้อนนี้ ลูกจะใส่ y prime หรือ dy by dx ก็ได้ ลูก diff ก้อนนี้ครับ ลูกใช้สูตรข้อนี้ก่อน ตัว c ของลูกในที่นี้คือเลขอะไร เลข 5 ตัว c คือเลข 5 นั่นคือลูกดึงอะไรออกมา ดึง 5 ออกมา ลูกดึง 5 ออกมา แล้วลูกก็ diff log 2x กำลัง 2 บวก 3 by dx ตรงนี้ฐานอะไร 4 ทีนี้ 5 ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไร ดึงลงมา แล้วก็ 1 ส่วน u u คืออะไรครับ ภูริพัฒน์ u คืออะไร 2x บวก 3 2x กำลัง 2 บวก 3 ตามด้วย ln ln อะไรครับ ln 4 แล้วก็ diff 2x กำลัง 2 บวก 3 by dx ไอ้ diff ก้อนนี้ได้เท่าไหร่ครับ 4x เท่ากับ 5 คูณกับ 4x หารด้วย 2x กำลัง 2 บวก 3 ตามด้วย ln 4 ตรงนี้ยังไม่สวย ถ้าสวยลูกต้องเอา 5 กับ 4 มาทำอะไรกันครับ คูณกันได้เท่าไหร่ 20 ในขณะที่เพื่อนก็ตั้งหน้าตั้งตารอตอบ เราก็จะก้มหน้า แล้วก็ทำอย่างอื่นไป 2x กำลัง 2 บวก 3 แล้วก็ ln 4 นี่เสร็จแล้ว ไม่ได้ยากอะไรเลย ต่อครับ ต่อตัวนี้อยู่ในรูปผลคูณ เดี๋ยวจะไปสูตร ln อีกครับ ยังไม่จบครับ ตัวนี้อยู่ในรูปผลคูณก่อนที่ จะ diff ในรูปผลคูณลูกต้องใช้สมบัติของ logarithm ข้อนี้มาแตกให้อยู่ในรูปผลอะไรครับ จากคูณเปลี่ยนมาเป็นผลอะไรครับ ผลบวกก่อนทุกคนตอบนะครับ ทุกคนตอบ ต่อไปตัวนี้ครับ ยังไม่ diff ลูกก็เลยเขียนเป็น log อะไรครับ log 2x บวก 3 ฐาน 2 เป็นไงครับ บวก log อะไรครับ 5x กำลัง2บวก4ฐาน อะไรครับฐาน2อ้าปากครับเผื่อว่าครูจะใจดีเดี๋ยวคืนให้ ต่อไปถึงตรงนี้ครับเรา diff ได้เลยทีนี้การ diff ก้อนนี้ครับมันเหมือนกับฟังก์ชันตัวนี้ก็คือเราบวกลบ พอมันบวกลบเราก็ diff เข้าไปทีละตัวลูกดูนะเราก็ diff ตัวนี้เป็น diff log 2x บวก3ฐาน2 by dx ถึงเครื่องหมายบวกเราก็บวกเป็น diff อะไรครับ log 5x กำลัง2บวก4ฐาน2 by dx a ของตัวหน้าคืออะไรครับวชิรวิทย์ 2x บวกอะไร 2x บวก3ตามด้วย ln อะไร ln 2แต่ต้อง diff อะไรอีกทีหนึ่ง 2x บวก3 by dx ไอ้นี้ห้ามลืมนะครับใครไม่ฟังครูก็ไม่สนแล้วครับแล้วก็ ไม่ใส่ใจก็ไม่สนใจแล้ว1ส่วน 5x กำลัง2บวก4 ln 2แล้วก็ diff 5x กำลัง2บวก4 by dx เราก็ diff ก้อนนี้ได้เท่าไหร่ครับอาริส ก้อนแรก diff ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับฮาริส ได้2เฉยๆครูได้ยินแว่วๆครับอาจจะไม่ใช่ฮาริสก็ได้ แต่ว่าครูก็ขี้เกียจจะรอแล้วครับแล้วก็ตามด้วย ln 2บวก diff ก้อนนี้ได้เท่าไหร่ลูกได้ 10x แล้วก็หารด้วย 5x กำลัง2บวก4ตามด้วย ln 2เสร็จแล้ว เสร็จแล้วต่อไปครับสูตรที่1อันนี้เป็นสูตรที่2สูตรที่2ยิ่งให้ง่ายใหญ่มันไม่มี ln มันแค่1ส่วน u แล้วก็ diff u เลย เห็นไหมครับง่ายใหญ่เลยอ้าว ตัวนี้ครับ u ของมันคืออะไรครับ 7x เราก็เป็น1ส่วน 7x แล้วก็ diff อะไรครับ diff u ก็คือ diff 7x by dx ตามนี้เลยค่ะ1ส่วน u ก้อนนี้คือตัว u นะครับแล้วก็ diff u อีกทีหนึ่งนะครับ diff 7x ได้เท่าไหร่ครับเอกวี diff 7x ได้เท่าไหร่เอกวีไหนเอกวี อะ ได้อะไรไหนเอกวีคนไหน ได้อะไร ได้7หารด้วย 7x เราตอบแค่นี้สวยไหม ไม่สวยต้องตอบ1ส่วน x เพราะว่า7ตัดได้นะครับต่อไป โจทย์ข้อนี้มันคูณกันอยู่ โจทย์ข้อนี้กันคูณกันอยู่ เราก็ต้องแยกมันออกมาให้อยู่ในรูปผลอะไรครับ
ผลบวก
ผลบวก มันจะได้ y เท่ากับ ln 3x บวก 2 บวกกับ ln 2x กำลัง 2 บวก 3x ลบ 4 แล้วเราถึงจะ diff เป็น diff ln 3x บวก 4 by dx ง่ายครับ บวก diff ln 2x กำลัง 2 บวก 3x ลบ 4อ๋อบวก 2 ค่ะ
ทำไมมันเป็นบวกสี่อะ
ครูเขียนผิดค่ะ by dx ต่อไปตรงนี้ได้ 1 ส่วนอะไร 1 ส่วน 3x บวก 2 diff 3x บวก 2 by dx ต่อไปบวกตรงนี้ 1 ส่วนอะไรอังกฤษ 1 ส่วนอะไร 2x กำลัง 2 บวก 3x ลบ 4 แล้วก็ diff ไม่จุแล้ว ครูเขียนไม่จุ diff 2x กำลัง 2 บวก 3x ลบ 4 by dx ถ้าสมมุติว่าใครแบบว่า ตรงเนี้ยลูกลัดได้แล้วเนี่ย ลูกตอบเลยได้นะ ตอบ 3 หารด้วยอะไรครับ 3x บวก 2 diff ก้อนนี้ได้อะไรครับ ได้อะไรครับณัฐพล ออกไปข้างนอกห้องเลย เดี๋ยวครูจะไล่เลยนะ ไอ้นั่นแหละณัฐวุฒิ เธอนั่งพูดอยู่ไม่หยุดเลย แล้วครูพยายามให้เธอได้อะเอา diff ก้อนนี้ได้เท่าไหร่ตอบครูสิณัฐวุฒิ เอาถ้าตอบได้เดี๋ยวจะอภัยเงียบคนอื่น ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ยืนเรียนเหมือนนู้นเลยครับ เอาคนที่เธอพูดด้วยชื่ออะไร แล้วอ้วน
โอ้ยเร็ว
อ๋อ มันก็ได้เลยนั่งแล้วแล้วครูถามว่าได้เท่าไหร่นี่ได้เท่าไหร่จะตอบครูเลย ได้ 4x โอเค เพื่อนตอบเพื่อนช่วยไว้ครับ 4x บวกอะไรครับ บวก 3 หารด้วย 2x กำลัง 2 บวก 3x ลบ 4 เนี่ยเสร็จแล้ว โจทย์ข้อสุดท้าย โจทย์ข้อสุดท้ายในเรื่องของ logarithm โจทย์ข้อนี้ลูกจะเห็นว่า 2 ตัวนี้มันทำอะไรกันอยู่คะ
มันคูณกัน
มันคูณกันอยู่ลูกต้องแยกมาบวกก่อน
ครับ
พอแยกมาบวกแล้ว แต่ละตัวมันยังไม่พอมันต้องจับสูตรที่ 5 มาใช้อีก เพราะฉะนั้น y ตัวนี้ยังไม่ diff มันจะได้ 3 ตามด้วย ln 2x บวกอะไรคะ 1 แล้วก็บวกกับ 2 ตามด้วยอะไรคะ ln 3x บวก 4 ตัวนี้คือสูตร ความรู้เรื่องของสมบัติของ logarithm ตัวนี้ ไอตัวเรื่องการคูณผลบวกอะไรข้อแล้ว นักเรียนถ้ามันหารกันลูกก็ต้องจับมันมาลบกันนะ ครูยังไม่ให้โจทย์ที่ในลักษณะผลหารเลย ตัวนี้พอลูก diff ตัวนี้ลูกก็ดึง 3 ออกมาแล้วก็ diff อะไรคะ diff ln 2x บวก 1 แล้วก็ by dx แล้วดึงอะไรออกมาครับ ดึงอะไรออกมาครับตัวนี้ ดึง 2 ออกมาแล้วเราก็ diff ln 3x บวก 4 แล้วก็ by dx u ของ ln ตัวแรกคืออะไรครับ 2x บวก 3 2x บวก 1 ตรงนี้จะได้ 3 คูณอยู่กับ 1 ส่วน 2x บวก 1 แล้วก็ diff อะไรคะ 2x บวก 1 by dx ตัวนี้บวกกับ 2 คูณอยู่กับ 1 ส่วน 3x บวก 4 แล้วก็ diff 3x บวก 4 by dx ลูกเห็นไหมคะว่า ถ้าลูก ไปเปิดดูสูตร แล้วก็พอลูกไปเปิดดูสูตร แล้วก็ลูก diff ลัดเป็นเนี่ยลูกจะทำได้หมดเลย diff ก้อนนี้ได้เท่าไหร่ 2 2คูณ3ได้อะไร 6 หารด้วย 2x บวก 1 แล้วก็บวก diff ก้อนนี้ได้เท่าไหร่ 3คูณ2ได้เท่าไหร่ 6 แล้วก็หารด้วย 3x บวก 4 นี่เสร็จแล้ว นี่ก็คือ